โคตรมันไส้เอง บิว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  ปูบ้าบ้าบูบู โซโคโกส้วม โอ้ยตอก ผมไม่ได้นะครับ ถีบไม่ได้นะ
โอ้โหสายสุดแขนเลยนะเพื่อน
ไม่รู้
อ่ะเอาเลยเพื่อนเอาเลย
อืมเราอะ
ทำไมมัน
ห้ามห้ามผัก
บ้าน
โถส้วม โถส้วม ใครเขาอยากเป็นเกย์ คุณเป็นเกย์คุณน้อยอยากปุ๊บ ผมเป็นเกย์คุณน้อยย้อนกลับ ฮะ คุณบล็อกก่อนใช่ไหม
อ่ะบล็อกใช่ไหม
ผมเป็นเกย์
ย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับบล็อก infinity เลยไอ้นนท์กัส infinity เพื่อน ลงเร็วลงลง
เดิน ล้างเล็กของเรา เอาไป เอา อ่าตอนนี้ก็ไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองเลยนะครับ มองตา อ่า